สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่องบันทึกแวมไพร์วานิทัสนั่นเองเป็น อี พี ที่สองกันแล้วนะคะ ก็จาก อี พี แรกนะ ก็จะได้เอ่ออธิบายถึงที่มาของวานิทัสว่าเขามายังไงอะไรยังไงเนาะซึ่งก็คือเป็นแวมไพร์แห่งจันทราสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับแวมไพร์ยุคนั้น เพราะว่าเขาบอกว่าแวมไพร์ทุกตนส่วนใหญ่จะเกิดภายใต้จันทราสีเลือดนั่นเอง แต่วานิทัสเนี่ยดันไปเกิดสีน้ำเงินนะคะ ก็เลยไม่เข้าพวก โดยแอนตี้ออกมาจากจากในกลุ่มนั่นเองนะคะทำให้เขาโกรธแค้นแวมไพร์จันทราสีเลือดทั้งหมด เขาก็เลยเหมือนแบบอยากจะฆ่าแวมไพร์จันทราสีเลือดให้หมดนะเออมันก็เลยเหมือนเป็นที่มาของบันทึกแห่งวานิทัสของเขาด้วยนะนั่นแหละ ก็คือเป็นที่มาของทั้งวานิทัสแล้วก็เป็นที่มาของบันทึกแห่งวานิทัสไปในตัวนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวของสองตัวละครหลักนะคะ ก็จะมีชายผิวสีแทนสุดหล่อผมขาว นั่นก็คือโนเอะคงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่เหมือนโนเอะที่เป็นแวมไพร์นะคะ เขาคือวานิทัส ซึ่งเราคิดว่าน่าจะไม่ใช่วานิทัสกับในตำนานอะถูกไหมเพราะว่าในตำนานเขามีมาหลายร้อยปีหลายพันปีแล้วอะคนนี้อาจจะ คนนี้เผลอๆวานิทัสนี่ใช่ชื่อจริงเขาหรือเปล่าอันนี้เรายังไม่แน่ใจเลยนะเออหรือเป็นเพราะแค่เขาถือบันทึกแห่งวานิทัสเขาเลยใช้ชื่อนี้หรือเปล่า ชื่อวานิทัสจริงดิมันจะชื่อเหมือนกันเลยเหรอเออก็ไม่มั่นใจนะแต่เขาว่ากันมาอย่างนี้นะเออมันให้เรามาดูอย่างนี้นะคะ เป็นการเปิดตัวไม่ว่าจะเป็นทางโนเอะที่ทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นแวมไพร์กับทางวานิทัสที่ทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยเขามีบันทึกวานิทัสว่ะเฮ้ยมันมาเจอกันว่ะอะแต่เรื่องก็จบไปที่ทั้งคู่หนีออกจากเรือเหาะนะคะ ลงไปกัดพื้นแปลงเป็นนายท่านเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ก็คือหนีลงมาจากเรือเหาะหนีตำรวจหนีอะไรเงี้ยเนาะเหมือนสร้างความวุ่นวายข้างบนนั้นอืมซึ่งตกลงมาสูงมาก ซึ่งเราคิดว่าที่ตกลงมาแล้วไม่ตายน่าจะเป็นเพราะว่าโนเอะช่วย เพราะว่าโนเอะเป็นแวมไพร์นะคะโนเอะตกลงมาก็เลยไม่เป็นไร วานิทัสยังแบบว่า เอ้ยไม่ตายด้วยว่ะเพราะว่าถ้าสูงขนาดนั้นไม่น่าเหลือนะ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่น่ารอด เราก็จะไปดูกันต่อนะ ว่า อี พี จะเป็นยังไง สองหนุ่มเขาจะตะลอนตะลอนในปารีสกันสนุกสนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย
呪い持ちって知ってるか？はい。ある日突然おかしくなったり、暴れ出したりするヴァンピールのことをそう呼ぶんだって。おじい様に教えてもらった。
呪いって誰の？
決まってる。草月の吸血鬼のだよ。
อืมวานิทัสวิ
大丈夫？
เป็นแวมไพร์เหมือนกันปะเนี่ยคนนี้
なあノエ、
นี่จันทราสีเลือดอยู่เลยปะเนี่ย
その呪い持ちが目の前にいても、変わらずあの青い月を
นี่แวมไพร์เหมือนกัน
美しいと感じることができるのかな。
เขาทำพระจันทร์สวยมากเลยนะ
バニタス。
なんだ。
เอา
どうして俺たちはロ
แล้วทำไมมาอยู่ในคุกกันทั้งคู่
いい質問だ、ノエ君。
ในคุก
約じゅうじかんまえ、エグランティーヌの毒を食らい無茶したお前は道端でぶっ倒れ、
อืม
そしてそのままここで半日間爆睡した。というわけだ。理解したか。
わかりません。
わからないのか。
実際船に侵入したあんたはともかく、どうしてあの場に居合わせたまで捕まってるんですか。
俺がお前も共犯だと言っているからだよ。
เอ้า ทำไมนิสัยอย่างเงี้ย
財布がない。
持ち物は全て没収されたぞ。
は？バニタスの書も？
当然だ。
ฮะเฮ้ย
何をそんなに落ち着いているんです。
เออ ให้ยึดไปง่ายๆเลยเหรอ
あの本が欲しかったのか？
違います。俺はただバニタスの書の正体を見極めろと先生から頼まれただけで。
อืม
うん。見極めろとは随分曖昧な言い方をするんだ。お前の先生とやらは。
そうだ。本を奪いでも処分しろでもない。
ให้ไปดูเฉย
先生は俺に何をさせようとしているのだ。
というかだ、ノエ。
あ、はい。
お前の目的がバニタスの書にあるなら、俺と一緒に行動するべきだろう。なぜかたくなに俺への協力を拒む。
本当ですね。
おい。
ๆอืมอืมอืม
あ、わかりましたよ、バニタス。多分俺はあんたのことが本当に好きじゃないんです。
ทำไมท่าต้องเยอะอย่างนั้นนะ
先生のためにはあんたと一緒に行くべきなんでしょうが、嫌な相手の言うことを素直に聞くというのは
อ๋อนี่คือสาเหตุ
良くないというか、
ที่ทำให้ไปด้วยกัน
無理というか。
あ、うん、どうしようね。
เป็นไงล่ะเจอโนเอะเข้าไปไปไม่เป็นเลย
我々がお前たちを拘束することはできなくなった。オルロック伯爵の招待状だ。
ヴァンピール側が人間側に話をつけたんだろう。
え、
一緒に来い。案内してやろう。
助かります。パリは初めてなので。
そうか。
โอ้ โอ้โห ดอกไม้อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ feel เดียวกับโนเอะคุงตอนนี้
ようこそ、花の都、パリへ。
สวยมาก อุ้ย เราก็ไม่เคยไปเหมือนกันโนเอะคุง <laughs> อยู่ได้แต่ประเทศไทยในตอนเนี้ย อุ้ย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยเมเรื่องนี้เขาวาดสวยจังเลยอ่ะ ตึกแบบบรรยากาศอ่ะ ดูดิ
渡されたのは伯爵からの招待状だ。
โนเอะไปนั่งดูกับน้อง
飛空船に残されていた荷物を取りに来いとさ。
<laughs> มาตาม <laughs> อย่าเรียกมาตามเรียกมาลากเลย
何をそんなに疲れているんです？
<laughs> มีหน้ามาถามอีก
誰かさんが目を離すとすぐにいなくなるもんでな。着いたぞ。ギャルリ・バランティーヌだ。
แกลเลอรี่วาลันเทีย
ここにその伯爵が？
そうだ。過去の戦争の後、ヴァンピールたちは人を襲うことを禁じられ、そのほとんどが狭間の向こう側へと姿を消した。それでも、まだ人の世界に混ざり生活を続けているヴァンピールも多い。そんなパリの吸血界と人間界の均衡を保つことを女王より命じられたヴァンピール。それが
บรรยากาศโคตรสวย
議会パークス・オルロック。
พักเสือโอ้
動くな。そっちから招いておいて、この歓迎の仕方か。
黙りなさい。
อืมแวมไพร์
ノックも知らずは侵入者と一緒よ。
อย่าเพิ่งตีกัน โอ้โห
貴様がバニタスの名を語っているという
รอยแผลเป็น
か。
อุ้ย
よかった、危ねえ。
อุ้ย นี่แน่มนุษย์
たちの荷物。
บังอาจทิ้งเรา
荷物が足りないようだが。
บันทึกหายปะ
単刀直入に言おう。バニタスの書とアメリア・ルースの身柄を俺に返せ。
อ๋อ ผู้หญิงด้วยเหรอ
アメリアさんはご無事なん。
呪い持ちを生かしておくわけにはいかん。あのヴァンピールはこちらで責任を持って処分する。
อุ้ย
待ってください、伯爵。
เอ้ย แต่นางก็หายแล้วนี่อืม
治ったはずです。
それはこの本を使ってかね。
そうです。俺は彼がバニタスの書の力でアメリアさんを元に戻すのを見ました。ですから。
バカ。
かばかしい。君はその男のたわごとを真に受けているのか。呪いのグリモワールなど実在しない。こんなものはただのガラクタだ。
大方本を奪ってみたはいいものの、
อืม
使い方がわからないどころか開くことすらできず俺を呼び出したんだろう。滑稽だな。
โอ้โห
素直に本の使い方を教えてくださいとお願いできないのか。
เออพูดอ้อม อ้อมไปอ้อมมานั้นเราอะ
するな。貴様をここに呼んだのはバニタスの名を語る者が何を企んでいるのかを吐かせるためだ。
俺はバンピールを滅びの道から救ってやろうとしているだけだ。
อืม
我々を救うだと。
思い上がるなよ人間。
そんなにバニタスの書の存在を認めるのが嫌なのか。アメリアが正気なのは一目瞭然だったはずだぞ。
呪い持ちは発見し次第隔離し、
อุ้ย
皆が明日処刑される。そんな、どうして。
呪い持ちになったからだよ。呪い持ちはブローに首を落とされる決まりだ。
早く助けに行かないと。
君に喪失の呪いが消せるのか。無理に決まってる。助けられないんだよ、ノエ。
いいか人間、
อืมเขามีปมอ่ะโนเอะ
けなされたバンピールが元に戻ることなどありえん。
これだから過去の因習に縛られ、思考の停止した老いぼれは困る。
โอ้โหย
君には何もできやしないんだ。
อย่างเจ็บอุ้ยเออ stop fighting
こうしましょう。
อุ้ย <gasps>
今パリを騒がせている吸血鬼事件、
โนเอะไวมาก
あれも呪い持ちが起こしたものなんでしょう。ならその犯人、
ไปช่วยกันปราบเหรอ
俺たちが捕らえてここに連れてきます。
เออ
そしてあなたの目の前でバニタスに本の力を使わせます。ご自分の目でバニタスの書がいかなるものなのかご覧になればいい。
อืม
いいだろう。一日だけ待ってやろう。
โอ้โห
ありがとうございます。
เขาเรียกว่ารอได้เหรอเนี่ยนี่เรียกว่ารอได้แล้วใช่ไหมวิ
さっさと行きますよ。
<laughs>
ついに
โอ้โหเลือดกำเดาแตก
俺があんたを手伝うんじゃない。あんたが俺を手伝うんですよ。
อืม
いいぞ、やっぱりお前は面白い。
君には何もできやしないんだ。
あの時とは違う。
อืม
今度こそ絶対に助ける。
ノエ、おいちょっと待てノエ。お前自分がどこに向かえばいいのか分かっているのか。
わかりません。
อืม
お困りみてえだな。
อ๋อคนนี้
ダンテ、
ดันเต้
お前アメリア・ルースを残して一人だけ逃げたな。
あの日のお前との契約にターゲットの保護は含まれてなかっただろうが。給料以上の仕事はしねえよ。
殺し鮮度が。
うるせえや、ブシャ。
あの
うわっ、
อืม
なんであの兄ちゃんと一緒にいんだお前。
一応紹介しておくぞノエ。こいつはダンテ。俺がよく使う情報屋というより、金さえ出せば動く何でも屋だ。
ああ、
แนะนำได้แบบ
影の方ですね。
影じゃねえ。嫌な覚え方すんな。
何をしに来たか知らんが残念だったなダンテ。俺はすでに最高のパートナーを手に入れた。
<laughs> อืม
最高のパートナー？この兄ちゃんが。
違います。
そういうわけで悪いなダンテ。小遣い稼ぎをしたいのなら他を当たってくれ。
そうかそうか、残念だ。せっかくきゅうにん殺しの居場所を掴んできてやったって。
เออ
本当に残念。
เอาเด้
ダンテ様愛してます。
เอา ทุเรศมาก จะกลับลำก็ขอลีลากว่านี้ได้ไหม
うるせえ。俺のじいさんすら掴んでねえネタが安いわけねえだろうが。
อืม
このコウモリについていけばいいんですか？
そうだ。きゅうにん殺しの後を追ってる俺の仲間のとこまであんたらを案内する。
อืมอืม
本当、何なんだあの兄ちゃん。
เสียงวานิทัศน์ <laughs> ว้าว้าว้า
結構可愛い顔してるじゃない。
โอ้
後つけてきてたのかよ、ヒョハン。
とっておきのネタを手に入れたから直接教えに来てあげたのよ。留守番卿のグローは今パリにいるわ。
は？
狙いはきっと Vanitas no Carte。
อืม
もしかするとあんたのお友達。殺されちゃうかもね。
โอ้วานิทัศน์นี่มีแต่คนจ้องฆ่าเนาะ
トマ・ベルヌ。
はい。
にかげつまえに狭間の向こうから現れ、次々ときゅうにんもの人を食い殺したバンピールの名だ。
あ。
アメリア・ルースからの手紙を受け取る直前まで、俺は奴を追っていたんだな。情報はすでに入手済みだ。
じゃあ、アメリアさんが言っていた医者ってあなたのことですか？
วานิทัศน์ก็คือโดนหิ้วแบบนี่ไงอาละวาดอยู่นี่ปะเออ
間違いない。トマ・ベルヌーだ。止めろノエ。わかりました。
อุ๊ย ปาไปเลย
殺す気か。
อย่างฮาเลยเออมาแล้วจ้านี่ทำสวยมากเลยอ่ะอืม ชอบความกระดาษสีดำแล้วดูดิอักขระสีแบบฟ้าสวยๆอ่ะ อือหืออือหือ เป็นพลังที่แบบสีสวยมากค่ะ
しばらくの間麻痺状態にした。
อืม
今のうちに縛り上げてオルロックのところに連れて帰るぞ。
ยังไม่แบบใช้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะเหมือนต้องไปใช้ต่อหน้า ต่อหน้าลุงคนนั้นใช่ไหม
すごいですね。呪い持ちの動きを一瞬で封じてしまうとは。
ใครวะ
バニタスですね。僕はルカ。彼女はジャンヌと言います。
ลูก้าชาน
人か、ヴァンピールか。
อืม
失礼しました。僕たちは
แวมไพร์ทั้งคู่เลยอืม
バニタス殿、ぶしつけながらあなたにお願いがあってまいりました。どうか僕にその本を、
อืม
バニタスの書を渡してはいただけないでしょうか。
What ของง่ายๆเลยเหรอ
断る。
เออ
本を貴様のようなガキのおもちゃにされてはかなわんからな。
อุ้ย
なぜ
หน้าตาเดียวกันเลยตอนนี้แบบ
バニタスの書は、ヴァンピールの神明に干渉できるその力ゆえに、本の形をした解析機関とまで言われる代物。そして、呪い持ちと呼ばれる存在を生み出している元凶です。
俺がバニタスの書を使って呪いを振りまいている。そう言いたいのか。
はい。呪い持ちを救うために、バニタスの書はしかるべき方法で処分させていただきます。その所有者であるあなたに、相応の罰が下されるでしょう。
อืม
そんなことをされては困ります。おお、バニタスに関しては好きにしてくださって構いませんが、
เอ้า
とても急いでいます。すみませんが、お話はまた後日。
僕だって時間がないんです。今、僕の大切な人が呪い持ちとなり苦しんでいるんです。ですから。
たく、
ก็ให้วานิทัศน์ช่วยได้ไม่ใช่เหรอ
吹き込まれたもんだ。いいか、俺は医者だ。
อืม
ヴァンピールを救うためにバニタスの書の力を使っている。その大切な人とやらを助けたいなら、俺がそいつの病状を見てやる。
อืม
兄様は草月の吸血鬼の呪いのせいで苦しんでいるんですよ。そこへあなたを連れて行くだなんてバカなことを言わないでください。
ルカ様。
ふむ、兄弟が呪い持ちになったのか。
อืม อุ้ย อืมถ้าไม่ได้โนเอะนะ
ルカ様、これ以上の会話は無意味です。
โอ้โหอย่าบอกนะนั่นคืออาวุธ โอ้โห สวยมาก เออ เป็น เออ อ้าว เฮ้ย
ルカ様、
เป็นอะไรกัน
どうか。バニタス殿、どうあってもその本を渡してはくれませんか。ジャンヌ。分かっています。奴はできる限り生け捕り。お願いです。
คืออะไรเนี่ย
バニタスの書を奪い取ってください。ウィー・ボートル・アルテス。
赤いガントレット。
อือหือ
逃げるぞノエ。あの女はルスブン教のブローだ。
<gasps>
お前本当にどんだけ田舎者なんだよ。
โอ้ ฉันหนีทันเหรอ
いいか、かつての戦争で仲間を裏切り人間側についた千を超えるヴァンピールたちをたった一人で殲滅したと言われるブローがいる。赤いガントレット、カルペディエムを操るかの聖女の名を与えられた同族殺し。
อือหือ
魔女ジャンヌ。
หนีไม่ทัน โอ้โห แค่ไม่ใส่ถุงมือก็น่ากลัวจะแย่ละ อือหือ
生け捕りにする気とか全くないだろ
อืม กะตายแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย
う。まだ死なれたら困りぞ。
เฮ้ย โนเอะ โอ้โห กลไกถุงมือแบบ อะไรอ่ะ
ノエ。
เออ อุ้ย เฮ้ย โนเอะอ่ะ อือหือ เฮ้ย แล้วบ้านทุกคนแถวนั้น ไหม้หมดปะเนี่ย
ルカ様、
เออ
危険です。安全な場所で隠れていてください。
กะเอาตายแล้วมั้งเนี่ย
殺したらダメだ。
อืม
今あなたはもうブローじゃない。僕のシュバリエだ。
ใจเย็นหนู อืม อืม โอ้โห แม่กว่าจะสงบ อือหือ เกือบพังหมดแล้ว อ๋อ หนีรอด
オルロック伯爵にしろ、
อุ้ย
都会のヴァンピールは人の話を聞かなすぎじゃないでしょうか。
まあ、
อืม
ヴァンピールは皆、草月の吸血鬼の存在を恐怖とともに刷り込まれるのが普通だからな。それに、あの少年が言ったこともあながち間違いではない。Vanitas no Carteがヴァンピールの神明に干
証できるというのは事実だ。神明を歪めればマガツナとなり、元の神明へと戻せば俺の言う治療となる。
อืม
つまりは使い方の違いだ。だからバンピールがこの本を恐れるのは当然のことなんだよ。でも、できるかどうかとやったかどうかは全く別の問題です。Vanitasの書が本当にヴァンピールを滅ぼすために作られたのだとしても、あんたがあの時アメリアさんを救ったのは紛れもない事実です。
อืม
俺にとってあの光景は圧倒的に正しいものです。
คือมันก็ช่วยแวมไพร์ได้ด้วยเหมือนกันเนี่ย ไม่ค่อยจะมีใครรับฟังเรื่องตรงนี้อ่ะคนอื่นอ่ะ
早くアメリアさんを助けるために帰りたいんです。
อืมอืมอุ้ย <laughs> โหดว่ะ
彼女見つけるでしょうが。
โนเอะโหดว่ะ อ๋อเสียงดังเสียงดัง
本当に面白いやつだな、お前は。はい？
ไม่ค่อยจะเจอแวมไพร์ที่คิดอย่างนี้แน่เลย
腹をくくったぞ、ノエ。うまくいくかはわからんが、まあ早く帰るためなら仕方がないな。何を言って。一つだけ見つけた。豪華の魔女に勝つ方法をな。
อย่าบอกนะเฮ้ย
始ま。
จบจริงๆด้วยอะมีต่อไหมโอเคอันนี้ไม่มีต่อนะคะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องบันทึกแวมไพร์วานิทัสนะคะเฮ้อก็เป็นการเปิดตัวละครใหม่นะคะซึ่งชื่อว่าชอนก็คือเป็นแบบว่าบูโรว่าที่เขาแบบเหมือนแบบบูโรนี่เขาเหมือนไว้เรียกคนที่สังหารแวมไพร์ด้วยกันปะเออเหมือนมีหน้าที่แบบสังหารแวมไพร์ที่ต้องคำสาปอะไรประมาณเนี้ยซึ่งโหดมากนะแม่ถุงมือข้างเดียวนี่คือแบบว่ายิงทีบ้านแทบพังแบบโอ้ my god ผู้ชายสองคนคือวิ่งตะลิตะเหลือกโนเอะที่ว่าว่าเร็วว่าโหดแล้วยังหนีอ่ะแบบถ้าไม่ดีแล้วอะไรอย่างงี้แต่ตอนสุดท้ายที่วานิทัสบอกว่าหาวิธีแบบว่าปราบน้องชานของเราได้แล้วอย่างไรกันคะวานิทัส อี พี นี้ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะว่าแวมไพร์ส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่า anti วานิทัส anti ตำราวานิทัสด้วยนะคะดูเขาแบบไม่เชื่อเลยอ่ะไม่ไม่ฟังเลยว่ามันสามารถช่วยแวมไพร์ได้จริงๆคิดแต่ว่ามันเป็นอันตรายต่อแวมไพร์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีแต่โนเอะที่เห็นไงโนเอะก็เลยเชื่อเพราะโนเอะเขาเห็นมากับตาตัวเองอะไรเงี้ยแต่คนอื่นอ่ะยังไม่เห็นแต่ว่าเออลูก้าป่ะน้องเด็กผู้ชายอ่ะเขาก็เห็นนี่เออก็งงนะแต่วานิทัศน์บอกอยู่ว่า เอ่อน้องลูก้าเนี่ยก็พูดถูก ที่ว่าบันทึกก็มีส่วนให้แบบไปแทรกแซงน้ำที่แท้จริงของแวมไพร์ด้วยเหมือนกันนะไม่ได้ว่าแบบช่วยอย่างเดียวอะไรเงี้ย อืม อ๋อเหมือนน้องลูก้านี่มาตามหาเพื่อที่จะทำลายไงคิดว่าทำลายแล้วมันจะได้ไม่ต้องมามีผลแทรกแซงอะไรพวกนี้อีกอะไรเงี้ย แต่ว่าตัววานิทัศน์เนี่ยเขาก็รู้ไงว่ามันก็ช่วยได้เออทำไมไม่ลองให้ช่วยดูก่อนเออเขาก็ไม่เปิดใจกันเลยเนาะจริงๆดูเท่าที่ดูมาแวมไพร์ ตอนเนี้ยที่เห็นนะนอกจากโนเอะเนี่ยไม่มีใครเปิดใจฟังเลย ทุกคนปิดหูปิดตาไม่ฟังก็เหมือนกับที่วานิทัสด่าไปนะคะเขาแบบ พวกคนแก่หัวโบราณที่ยึดติดอะไรกับแต่เรื่องในอดีตความคิดในอดีตอ่ะมันเป็นปัญหา ซึ่งมันก็ใช้ได้กับตอนนี้ด้วยนะคะใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยคือมันจะต้องมีกลุ่ม คนแก่หัวดื้อที่ไม่คิดจะฟังคนรุ่นหลังเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออมันมีจริงๆนะมันก็เลยทำให้การที่วานิทัสที่มีตำราแห่งวานิทัสเนี่ยมันใช้งานยุ่งยากอะเออดูมีแต่คนแบบไม่เข้าใจไม่เปิดไม่รับฟังอะไรเงี้ยซึ่งโนเอะเราก็ เหมือนจะปี๊ดแตกนะเพราะว่าเหมือนเขามีอดีตของเขามาเหมือนกันอืมเขาเหมือนเขาก็ต้องสูญเสียเพื่อนเขาไปหรือเปล่าที่เราเห็นนะว่าแบบ เหมือนคำสาปมันอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นกับแวมไพร์ตัวไหนมันก็เกิดแต่พอเกิดปุ๊บก็ต้องพาโดนพาไปตัดหัวเฉยเลยอะเราไม่ได้อยากเป็นนะเว้ยเออบางคนเหมือนแบบ ลองให้เปรียบเทียบดิเหมือนเราแบบเป็นอะไรสักอย่างอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาเองเหมือนเป็นโรคอ่ะเออแล้วพอรู้ปุ๊บแทนที่จะรักษาเขากลับพาไปฆ่าทิ้ง งงไหมซึ่งเขาแบบยึดยึดติดกับอะไรในอดีตกันเยอะเกินอ่ะ คือมันจริงๆยุคสมัยในนี้มันก็น่าจะพัฒนาขึ้นมาจาก สมัยนู้นแล้วไงสมัยแบบโนเอะตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ควรจะเปิดรับรู้ได้แล้วอะไรอย่างงี้ ค่ะโนเอะก็เลยแบบปีแตกนิดนึงเออทำให้ไปนึกถึงอดีตอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วโนเอะก็ช่วยวานิทัสออกมานะคะ นั่นแหละ เราก็ต้องมารุ้นกัน อี พี หน้านะว่าเขาจะจัดการกับ น้องชาญขาโหดยังไงคะเออ วันนี้เขาจะสู้กับน้องชาญที่มีถุงมือทานอสได้หรือไม่ <laughs> พลังเหลือล้นมากเลยนะน่ากลัวมากแม่อย่าหาว่าแม่โหดนะแม่ขอดีๆแล้วเธอไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเออ เอาเป็นว่าเราคงต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย